สวัสดีค่ะ หนูไอฟอร์ดค่ะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะคะ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วในช่อง Promotion Ford by หนูไอค่ะ คลิปนี้น้องไอกำลังจะมาส่งรถให้กับลูกค้า VIP ของน้องไอที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะคันด้านข้างวันนี้นะคะ เป็นรุ่นของ NextGen Ranger ตัว XL ค่ะ หรือว่ารุ่นแคปตัวเตี้ยของเรานั่นเองนะคะ คันนี้ลูกค้าให้ความสนใจกันเยอะมากๆเลยนะคะ ใครที่เน้นบรรทุกเน้นใช้งานสายขนส่งโลจิสติกต่างๆนะคะ รุ่นนี้แนะนำเลยนะคะ ราคาจัดจำหน่ายรุ่นนี้น่ารักมากค่ะ 645,000 บาทนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร เกียร์ธรรมดา 5 สปีดเลยค่ะ กับพละกำลังแรงม้าสูงสุดนะคะ 150 แรงม้าเลย เดี๋ยวไปดูรอบคันกันนะคะ ว่าคันนี้เรามีตกแต่งอะไรบ้างเนาะ เริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะ คันนี้นะคะกระจังหน้าเดิมๆเลยค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะคะ ใช้เป็นตัวกระจังหน้าเดิมเลยค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะ เขาจะได้มาเป็นกระจังหน้าสีดำล้วนให้แบบนี้ค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟหน้าที่เป็นรูปทรงของ Next Gen เราเลยนะคะ ก็เป็นรูปทรงสี่แคมค่ะ ได้เป็นไฟหน้า multi reflector นะคะ แล้วก็ได้ระบบเปิดปิดไฟหน้าให้อัตโนมัติด้วยค่ะ น้องไอมีเสริมหล่อให้เป็นครอบไฟหน้านะคะ เป็นสีดำด้านให้แบบนี้นะคะ ช่วยทำให้ตัวไฟหน้าเนี่ยดูโดดเด่นดูสะดุดตาขึ้นเนาะ ส่วนด้านล่างสุดเลยนะคะ รุ่นของตัว XL หรือว่าตัวเตี้ยเราเนี่ย Ford เขาจะให้หูลากจูงหรือว่าตะขอลากจูงนะคะ อย่างน้อย 1 จุดค่ะ ซึ่งรุ่นเนี่ยก็ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ ก็มีให้ 1 จุดด้วยกัน ไฟตัดหมอกนะคะ เดิมๆรุ่นนี้ไม่ได้ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ แต่ว่าท่านใดที่สนใจอยากจะติดตั้งเพิ่มนะคะ น้องไอก็มีอัปเกรดแล้วก็มีติดตั้งให้ค่ะ แต่ว่าคันนี้คุณลูกค้าไม่ได้ติดตั้งเพิ่มนะคะ ระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก INBD นะคะ รุ่นนี้ก็มีจัดใส่มาให้จากโรงงานเหมือนกันค่ะ ส่วนด้านข้างตัวรถเนี่ยก็ไม่ได้มีเปลี่ยนแม็กอะไรเลยนะคะ มาแบบเดิมๆเลยเพราะว่าเราเน้นบรรทุกนะคะ ซึ่งก็ได้มาเป็นล้อกระทะจากโรงงานเลยนะคะ เดิมเลยนะคะ รุ่นนี้ก็จะได้เป็นล้อกระทะ 16 นิ้วค่ะ ซีรีส์ยางที่มาจากตัวโรงงานเลยนะคะ ก็จะเป็น 21570 เป็น R16 นั่นเองค่ะ แล้วก็ เน้นบรรทุกคือเดิมๆเลยจากโรงงานนะคะ ไม่ได้มีทำช่วงล่างอะไรเพิ่มนะคะคันนี้ ด้านข้างตัวรถเนี่ยก็มาแบบ clean clean ใสๆเป็นโชว์สีบรอนซ์เงินรถอย่างนี้เลยนะคะ อย่างรุ่น XL เนี่ยกระจกมองข้างเขาจะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้เรียบร้อยค่ะ คันนี้กระจกมองข้างจะปรับไฟฟ้านะคะ แต่ว่าเวลาพับก็ยังเป็น manual อยู่นะกันสาดมีติดตั้งให้เรียบร้อย แล้วก็มีติดตั้งมาจนถึงช่องแคปให้เลยนะคะ เป็นสีดำให้แบบนี้ค่ะ แล้วก็เบ้ารองมือเปิดประตูนะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ เวลาเราใช้งานเนี่ยก็ป้องกันรอยขีดข่วนได้ด้วยนะคะ อย่างฟิล์มที่เราติดตั้งให้เนี่ยก็จะเป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมให้เลยค่ะ ซึ่งอันเนี้ยคุณลูกค้าก็สามารถเลือกความเข้มของตัวสีฟิล์มได้นะคะ ว่าจะเป็น 40 60 80 เลือกได้เลยค่ะ ส่วนข้างบนที่เห็นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตู้ทึบนะ ซึ่งไซส์ตัวนี้ที่เราติดนะคะ จะเป็น 1.8 เมตรค่ะ เราติดตั้งให้พร้อมใช้งานไปเลยนะคะ การจดทะเบียนการติดตู้เนี่ยน้องไอก็คือจัดการให้ครบจบหมดเลยค่ะ ลูกค้าก็คือแค่จ่ายเงินดาวน์แล้วจบเลย เราก็จัดการติดให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูในรถกันค่ะ ภายในตัวรถนะคะคอนโซลในรุ่นของ XL ตัวเตี้ยเนี่ยคอนโซลเขาเหมือนกับตัวยกสูง XL Plus เลยนะคะ ก็จะเป็นสีดำตัดด้วยสีเทาแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ จอตรงกลางยังได้มาเป็น 10.1 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายให้ด้วยนะคะ ด้านล่างสุดก็มี USB มี Type C ให้ บลูทูธรองรับเหมือนกันนะคะ ใช้งานได้เลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีระบบ Ford Plus Connect แอปพลิเคชันใหม่ล่าสุดของ Ford เราด้วยนะคะ ธรรมดา 5 สปีดค่ะ อย่างที่น้องไอบอกนะคะ รุ่นนี้พวงมาลัยมีปุ่ม Multi Function ให้เรียบร้อยนะคะ มีติดตั้งมาจากโรงงานให้เหมือนกันค่ะ จอด้านหลังพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นดิจิตอลขนาด 8 นิ้ว ซึ่งก็มีมาให้เหมือนตัวรุ่นยกสูงเลยนะคะ ฟังก์ชันภายในเนี่ยครบมากๆนะคะ แคปก็จะเป็นแคปเปิดได้ให้แบบนี้นะคะ ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ ตู้ด้านหลังนะคะไซส์ความสูงที่เห็นอย่างที่น้องไอบอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็น 1.8 เมตร ซึ่งสายบรรทุกแนวติดตู้ทึบแบบนี้นะคะ ก็จะมี 2.1 เมตร มี 1.8 เมตร 2.1 เมตรเนี่ยน้องไอมีติดตั้งไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ สามารถรับชมได้ค่ะ ด้านท้ายตัวรถนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อฝาถังน้ำมันนะคะ ก็ติดตั้งให้เป็นสีดำด้านเหมือนกันค่ะ ตัวนี้ก็จะเข้าเซตกันเลยนะคะ กับตัวครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายเบ้ารอง ตรงนี้จะเป็นสีดำด้านให้หมดเลย น้ำมันรองรับดีเซลเนี่ยจะเป็นทุกเกรดเลยนะคะ อย่างที่เราเติมก็ B7 ค่ะ เราก็เติมมาจากที่กรุงเทพเนาะที่โชว์รูมด้านท้ายตัวรถนะคะ ก็มีติดตั้งเป็นตัวครอบไฟท้ายเหมือนกันค่ะ อย่างที่บอกแล้วเนาะก็มาเป็นชุดเซตให้หมดเลยนะคะ ฝาท้ายดีไซน์มาใหม่โฉบเฉี่ยวขึ้นดูสวยขึ้นนะคะ แล้วก็ไฟเบรกย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ โลโก้ Ford ตัวใหญ่ๆขึ้น แล้วก็ตัวหนังสือ Legend ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนังสือ Ranger ตัวนี้ก็เป็นตัวปั๊มเข้าไปกับตัวฝาท้ายเลยนะคะด้านท้ายตัวรถไม่ได้มีติดกันชนนะ เพราะว่าก็เป็นตัวเตี้ยนะคะ ก็ไม่มีกันชนติดตั้งมาอยู่แล้ว L นะคะ รุ่นของ Next Gen เนี่ยพื้นที่กระบะด้านท้ายเขาจะกว้างขึ้นนะคะ สามารถบรรจุของได้มากขึ้น เพราะว่าเราย้ายตัวโช้คนะคะ ออกมาอยู่ด้านนอกนั่นเองค่ะทำให้ตัวมิติตัวรถเนี่ยกว้างขึ้นถึง 50 มิลลิเมตรเลยนะคะทำให้การบรรทุกเนี่ยได้มากขึ้นค่ะ ท่านใดที่สนใจรุ่นนี้อยู่นะคะ อยากจะเอาไปใช้งานติดตู้ติดคอกนะคะ น้องไอมีจัดโปรโมชั่นพร้อมชุดแต่งให้เลยค่ะ สอบถามโปรโมชั่นนะคะ 0981152665 นะคะ ต่างจังหวัดน้องไอก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์แล้วก็ส่งมอบรถให้เหมือนแบบนี้เลยค่ะ ก่อนจากกันคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ให้น้องไอนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย